วัสดีครับกิจกรรมความเพียรนะครับชื่อที่ร่วมกิจกรรมคือน็อตต์จพหนึ่งเจ็ดหนะครับครั้งที่แปดวันที่ 17, สิบเจ็ดพฤศจิกาย,ยนสองพาร้อยสิวดบทมหาสมัยสูตรต่อจากบทที่แล้วนะครับพอดีเม,อเมื่อกี้โทรศัพท์เตือนว่าเม่อเมเต็มนะครับ อัตขวะปราเทวตาภควโตสันติเกีอิมังคาถังอภัสสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทขีลังอวดจำมะมชะเตเจรติสุธาวิมลราจักภูมิตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตขวะปราเทวตาภควโตสันติเกีอิมังคาถังอภัสสิเยเกจิพุทธังสรณคตาเสนตเตคามิสันติอาปายับภูมิปะหายยัะมนุสังเทหังเทวกายังปรีปุเลสันติติอัตขวะภควาอีก ภิกขวามันเทศิยปยีนาภิกขเวทัสสุโลกะธตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนัยยะภิกขุสักันจะเยปิเตภิกขเวอิเฮสุอติตามาธนังรัตโตสมัสุปติเตสัมปิภควันตาตังอิตาปรมายวะเทวตาสันนิปติตาอิเฮสุสยจถาปิมะยังอิตาฤกิเยปิเตภิกขเวอภิสภวิสันติอนนาธาขตะมาธาตังรัตโตสมัสุปติเตสัมปิภควันตาตังอิตาปรมายวะ

siloka manu kasami ya tapu mata tasi tajai kilu takilu kapala pahi tata sama hita putu singa wasalina lo mahang sabi sampu no a tuhuta tamana sabu ta sutta wipa sana mana wila puyo panca sate awani kapila watu we tato amata jisa ta sawa ke sasa ni la tei rewa kaya tapi kau teja atapa makan usa dawa pada sasa sana ngute sampa laku ยานังอมนุสสาราทัศนังอภิเษกสตมัทธะคงสหัสสังอัตถะสตังนิสตังอเษกสหัสสานอมนุกัสสารามัทธะคงอภิเกนันตมัทธะคงทีาสาวุจาอหญจสภายวกิตวษณ์สาังเนรตี

متامن ابيكم وبيكم نن سوتي وانا سادا کي راتي شاسايا خنه تواني نووي تي من توشي دي تووانا توي سې نو متامن ابيكم وبيكم نن سوتي وانا يت چه تي 16 سسرا سايا خنه تواني نوتي من توشي دي متوانا توي سې نو متامن ابيكم 피코나 소티고나 베사 미타바타 자타야 칸나타바니노 티만토 치티만토 나투야 사시노 마토나 피코나 소티고나 쿠미 피로랏차케고 웨폴라스니세 웨사난 부요나차타 사하사미야 칸나 빠리루파사티 쿰벤노 웨라차케고 사파카사미티고나 폴리마차디 산라차 타타라 조파사사티 찬타파나나 아티프리티 마하차야사시로바타피타사보 우이다나마 하바라

อิทธิมตติจิติมตวนาตัวยัสสจินมุทัพมนาภิกามุงพิโคณังโสติมานังอุตลันจะดิสังราชกุวิโรตปัสสาสติยะขานังอาทิปฏิมหาราชายัสสจิโสปุตตาปิตัสสะภะโอินทะนามะบาลาอิทิมตติจิติมตวนาตัวยัสสจินมุทัพมนาภิกามุงพิโคณังโสติมานัง ปริมาทิสังทตตระโถทักขีนวิรุณหาโกปัจิมีนวิรุณปะโคกุยโรอุตตะลังทิสังจตัลโลเตมาราชาสมันตาจตุโรทิสัจฉันทั้งลมานาอาจทังสุวะณิกาิโรทวีจะเตสังมายาวิโนทัสะอาคูวันจานิกาสทามายาโกเดนทุเวนเทนทุเวกูจะวิวโทสหะฉันทโนกรรมสิโตจาดินุขันโตจินขันตุจัตปนาโทปมาณโยจัดธีวสุตโตจามาตาลีจิตตเสนโอจัดขันทโพนะรัชฉันโศโพ อาคูปัจจสิโกเจวัสติมพระรูสุริยะวัจจสอาเอติชนเยจาราชนโอคันทภาสาราชุวิมาเทวนาภิกขมงภิโกนังสติมวานังอธาคูนาภัสสนาคาเวสาราสาธาตชกาแกมพาลัชตาลาอาคูปะยะคาวสาธายติภิยามุนาทตระาถาจะวาคูนาคายาสิโนเยราวนมานาโคสปะฆาสติมวันังเยนาคาราเชสาสาลาหันติทิพ Pati chapa kiwi sutta chakuwi haja sa te wana maca bata iti te sana mangpa apa yang tatahana kala chana mangasi supanna to kia mangka si buto sana hiwata hiwipa yang tatahaka supanna sara nama kia subutang chi tawachi na asura sita. พตารวัสวัสดิเติอิมตัวยสัชินุกัลกัจฉมาพิสมาสุราธานเวคัสาวิปจิติสุจิตจัปะหาราตัวนโมจิสาสตานจับภริปุตานังสเปวิโรจามนามกาสันนาหิตวพุริสินังลหุัทะป่าขมุงสมโทาสมโยธานิพพันเิภิกนงสมบทิงวานังอภปจัติวาปตะวีจะเทโชวยุตธมุงวรุณาวรุณาเทวาสมโมจะยสัสสไม่ตกอนักยายอากู

ทีิมันตัวชีติมันตัวนโตัวสสนโนวัฒนานาภิกขมงภิกขุนาสสตริงวานังอาสาโคุสาภูเทวาจระมกิสิกขาหรือว่าอริทกาจะโลชาจะอุมาปุภานิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอาจุตาจะอนิชกาสุเลยยะลุจิราอาโคอาโควาสวัสสิเนเนศิโนทัสสิติทัสรากกยะสเปนะตัวนิโนที่มันตัวชีติมันตัวนโตัวสสนโนวัฒนานาภิกขมงภิกขุนาสสตริงวานัง Semana maha semana menu samnu sekama tita batu sika aku aku menu batu sika ada ku hala yote wa ye celo maha aku tewa wa ja sa sinu ta seri ta sata ka ya sape na ta wani nu mento citi mento api so suka aku wika na sa sa aku tewa wa wica ta mata hala ka misaka yang aka yoti sa

sabe-abin da sinidri na sabon makamara sinabi domin ba sa gana saman siyan ya ta balata lafi na fanta-matowo samanta mawamin munci ta goji na ita ta damasi na ohun ya na sinabi sayi ba nina taron mahajjatsararun kadawa na fi rawan yata babu sagomiko tana yato saubicuko ta saubajo ta wase. แต่จากสภาพของปัญญาเนี่ยว่าเกิดวานะจะกลับมาแต่ตัวมันจะยึดสถาสักเกศนี่เราเต็มมาลเซนาวิกันตาเตวิชนธาพิทาวเตอาจจะจะตาปมักขันุสตว์พุทธศาสตร์ศาสนาวิถีตะลกีปากกาเมืองในสังคมปิญชัยยงสเปวิเชตสังคมมาพยาติธาเนศชินโนมธันติสหพูติสาวกติชนีสุตาติ บวชสวดจุลละชัยยปโกปนกอนโมเมพุทธสัตนโมเมพุทธเตชะสานัตนะตยะธรรมิกาเตชปะประสิทธิปะสีเทวานารายปะระเมสุลาสิทธิปรมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมีรักขะกาสมุทาปูตุงสัรังคาจะสภามะชัยยประสิทธิพระวันตุเต ชัยชยตธรณิตรณีอุตติอุตตินาทีนาทีชยชยฆาคนละตนละนิสัยนิไยใสเสนะมีรุราชะพลนรชีชยชยคัมพีละสมพีนาเคธนาคีปีศาจปูตกาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยชยวรุณะมุขสาราชยชยปัญจะจำปาทินาคะกุลขัดถก ชชเชคคัชคนนตรุงกุสุการงผู้ชงสีหะพยัคฆ์ีปาเชยชยวะรุณนะมุขยาตาชิตะชิตาเสนาลิปุณะสุธีนราตีเชเชสุขาสุกาชีเชเชยะธรณีตรีศตาสุรชัยยาเชยะชยานธรณีสารตินศตาเชยชยะมังกราดเล่นยาภระวเกชเยวรุณะยักขเชยชยะลักขศีสุระพุ เตชะตชาเชยเชยพรงเมนทักขนาเชยชยราชาธิราชสาชัยเชยชยปัทวิงสัพังเชยะเชยหันตาปจจกพุทธสาวังเชยะมหสุโรฮาโนฮาลินเทวาเชยเชยะพมาสุรักโขเชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะลุโนปิจะ อาคีวายโยจะปะชุนโหกุมารโอทัตตะโสโกอัฏฐระสาวมหาเทวาสิทธิตาปะสาอัตโยอิสิโนกสาวกาสภาชัยยะลาโมพระวันตุเตเชียธโมจะสังโกจะสทัสปาโรจะชัยยะกัง เอเตนะชายะเตชินะชายะโสติปันตุเตเอิเตนะพุทธเตชินะหัวตุเตชายะมังคังชายวิพุทธสะสิริมัโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปาระชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชายยะตถาธามมัพคณาเหสินโฉชายโยปิพุทธสะสิริมัโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปาระชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตา ชัยยะตถาอินทคณามเหีสินชโยปิพุทธศาสิริมโตะยังมารัสสะจับปาปิมาโตปราชายุอุโคสยามโพธิมัเทปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณาเมหีสินชยโยปิพุทธศาสิริมโตะยังมารัสสะจับปาปิมาโตปราชโยุอุโคสยัมโพธิมัเทปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนคณาเหีสินชโยปิพุทธศาสิริมโตะยังมารัสสะจับปาปิมาโตปราชโย อุโคสยามพิทิมัเทปม,มูาขาขมมมลมยยมทมมิตาชัยยะตถาคณานาคคานามเฮสินุชยวพิพุทธะชาสิริมาโตอาญามลาศชาปปะปิมาโตปาราชโยอุโคสยามพิทิมัเทปมูลทิตาชัยยะตถาสภามคานามเฮสินุชโยันโตปฏิยามูเลสกยานณนาทิวันทโน อีวันตะวังวิเชยโหวิเชยสุชมัคคริยาปาราชิตตปันนังเกสิเสวะทวิปโอคัลีอภิเศกสัพพะพุทธะนักขปโมตบโมทติสุนะขตังสมคคันสุปปัปปังสุทิตังสุขโนสุโมตจะชีตทั้งผมมัจจาริสุตปัฏฐกินังขยกรรมังวัจกรรมังปัญทักกินังปัฏฐกินังมโนกรรมังปนิทิเตปัฏฐกินาปัฏฐกานิกัตตาวะนัลปันติปัฏฐกินีเตอัลธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอโรคาสุกิตาโหทา สหสเพหิยาติพิสุนันตุพุญโยเทเยเทวาอิสมิงธานิอาทิคาตาทีกายุกาสทาหัวตุสุขิตาหัวตุสัพพาธาลขันตุสัพพาสตาลังลขันตุชินาสาสนังยากาจิปัฏนาเตสังสัพเปปุเรนตุมโนรัถายุตะกาลีปวัสสินตุวัสสังวสาวะราหะกาโรคาจุปัฏทวาเตสังนิวาเรนตุ จะสาวพระากายสุขังิตตสุขังอรหันตตุยถาอรหังบรสุธรรมนิยามะสุตังเอิวามิสุตังเอกังสมยังภะควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะนีอนากับปินทิกัสสวาลามีตัสละโคภิกภะควาภิกขุวามันเตสีภิกขโวติปัฏฐนเตติเต พิขุภควะโตปัจจโสสุมภควาเอตธาโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัทวาตถาคตานังทิตาวาสาธุธาตุมัทธิตาธรรมนิยามตาแสเพสังขาราอนิจจติตังตถาขโตอภิสัมพุชติอภิสัมเสมติอภิสัมพุตวา อภิสมัยตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตถะเปติวิวะรติวิภะชติอุตานีกโรติสเปสังขารานิจจติอุปาทาวาภิกขเวตธาคตานังอนุปาทาวาตธาคตานังทิตาวะสะทารตุธรรมะติตตาธรรมะนิยามตาสเปสังขาราทุกขาติตังตธาคตา อภิสามพุทธิอภิสมีติอภิสามพุทธจิตวะอภิสมีตวะอาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัญญาถาเปติวิวะลติวิปัสติอุตานีกลุติสเปสังขาทุกขาติอุปาทาวะพิกเวตตาคตานังอนุปปทาวะตตาคตานังทิตาวะชาตุมัติ ธรรมะติตถาธรรมนิยามะตาจะเพธรรมะอนัตตาติตังตถาคตโตอภิสัมพุทธติอภิสมีติอภิสัมพุตริตวาอภิสเมีตวาอาจิคติเทเสติปัญญะเปติปัตถะเปติวิวะลติวิภาชาติอุตานีกโรติสเพธมาอนัตตาติอิธมาวะจะพักวาอัตมานาเตภิกขุพคกวาโตภาสีตังอภินันตุนติ บทสวดพระเทกรัตคาถาแปลอตีตังนานวาขะเมยนะนัปะติกังเกอาณาขตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงรับไปแล้วล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พวงพ,วงพึงพงถึงสิ่งที่ยัำมาไม่ถึงยะทะตีตามปะไีนันตังปัตอปตันจะอาาขะตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนานนะคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธรรมังตถะทัตถวิปัสสติอสังหิรังอสังุปังตังวิทามะนุพรูชายีผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงี้ยนควรเคารพคน,อคนพอคุณอากาศเชิน,นไั้อาชีวกิจจะมาตปังโกชัญญามระงัง สเวยความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายเม่พรุ่งนี้นะฮิโนสังคารันเตนะมหาเสนนะมัจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโรหัตตมาตันทิตังทังเวพัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคาเตมุนี มูนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเป็นอยู่เช่นนั้นไม่เกิดข้าทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัจเจเวคนะแปลสเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามรรมทั้งหมดั้ง,งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสเพสังขาราทุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามรรมทั้งหมดั้งสิ้นมันเป็นทุก ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธ,ธมาอนัตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง,งทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาดทุวังชีวิตต่างชีวิตของเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมารนังความตายเป็นของที่ยั่งยืนอวสสังมายามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณปาริ โยสานางเมชชีว e an ah ิตทังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตทังเมอันนี้ยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรานางเมนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงว่าแต่ควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นั้นอเปตะวิญญาโนคันปัสจักวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเลสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอีวะประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนเฟืนนีนรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อัน,นิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนออปาทะวะยะธรรมิโนโมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอปาชิตวานิรุตมชันติการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเทสังวูปะสมูทุโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเพสตามารันติจะ ทั้งหลายทั้งปวงก,กําลังตายอยู่มาลิงสุจะมาริสทะเลที่ตายแล้วและออกและกําลังจะตายเตตตาเทวห่างมาริสสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทีเมเอทะสังไยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีเกตเราเลยอดส่วนไม่ตายยังกินจิยังกินจิก,จกุสะลังกามังสเพหิพระเทหิกตงังปุญญโนอนุโมทันตุ สุนตุโพนโตเยเทวะอัสมิงธานิอธิคตาธิคายุกาสัท t า a หัวโตสุกิตาหัวโตทุกขะปมุญฉันตุมาธาปิตาสุกิตาหัวโตทุกขะปมุญฉันตุสเปียติกาสุกิตาหะหตุทุกขะปมุญฉันตุสเปะญาติกาสุกิตาหัวโตทุกขะมะปมุญฉันตุสเปปิสาสเปยะขาสเปปิตาสุกิตาหัวโตทุกขะปมุญฉันตุสเปอาจาริยุ ปชายะสุขิตาโหนตุสุกขาปรมูลชนตุสเพนะขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปรมูลชนตุสเปทิวสุขิตาโหุ่นตุทุกขาปรมูลชนตุสเปสามะตินังสาเมชันตุบูตรบูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตว์อาคติมายะอิติปควานนโมโพธิสัตว์อาคติมายะอิติปควานนโมโพธิสัตว์อาคติมายะอิติปควา ปฏิฐานคาญาเทวตาสติวิหาราวสินีตุเพคาริตายิงตายิงตาธรรมะเทนีนาวิภวันตุปูชิตาสติกเกลเตถาวิหารละมัณฑลิเถระจะมาชานวกาจะพิกโวสาลามิกาทานาปฏิอุปัสการามาจะเทสานิขมาจะอิสราสปานาปูตาสุกิตาภวันตุเตชะละผู้ชายเปิดจะอันทราสัมภาสังเสตชาตาอัตตวปบาติกา ในยานิก่งธรรมวาลังปฏิจเตสเพปิทุกขสะโกลนตูสังขยังธาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมัตลาจะปุขราสังโฆโหตุสัมะโกวะอัถายะจะหิตายะจัอัมเหระคาตุสัทธโมสเพปิธรรมะจาริโนวทิสัมปะปุเนยามาตเมะอริยปะเวทิเตปัสนาโหตุสเพปิปานิโนปัสสะสนี สมาทารังพระวิเศษระการทีวพวัสตุบุติภาวายะสตานังสามิทังเนตุเมธนิงมาทาปิตาจัตระชฌนิจจลักขติปุตตะกังอีวังธรรมีนะราชาโนปชังลักขันตุสัพทาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจันนิทุกขาพยาปัตตาจันนิพยาโสกปัตตาจันนิโสกวันตุสัพพิปานิโนเอตวัตจามเฮหิ สัมปทังปุญญสัมปทังสัพเทวานุโมทตนตุสัพสัมปสติสิทธิยาสัทธานังทานังทัตันตุสัทธายาสีลังลักขตุสัพทาภาวนามิระตะมหตุขจตุเทวตาคตาสุมาค no er ุลคาถาโคตุสัพพังสุมังการังลักขันตุสัพทาขอโทษครับสุมังคุลคาถาโคตุสัพพังสุมังการังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสติโคตุนิรัทธะลัง โคตุสพังสุมังคาลังลัขันตุสพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีหัตุนิรัตลังโคตุสพังสุมังคลังลัขันตุสพเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะโสตีหตุนิรัตลังสัพเพพุทธาพระปตาปจิกานันจัยังพ้าลังอรหันตานันจเตเชนะลักขังพัทธมิสสะโสสัพเพพุทธาพระปตาปจิกานันจัยังพ้าลัง อาหารตานันจะเตเชนะลลกขังพ de so sure ันธมิสุปโสสเพพุทธาพรปตาปเจกานันจะยังพรังอาหารตานันจะเตเชนะและขังพันธมิสุปโสสเพพุทธาพรปตตาปเจกานันจะยังพ้ารังอาหารตานันจะเตเชนะและขังพันธมิสุปโสสเพพุทธาพรปตตาปเจกานันจะยังพารังอาหารตานันจะเตเชนะลัะขังพันธมิสุปโสสเพพุทธาพรปตา ปัจจกานันจะยังพรังอาหนตานันจตชนะรักขังพัทมิสสปโสสัพพพุทธาพระปตาปัจจิกานันจะยังพรังอาหนตานันจะตชนะรักขังพทมิสปโสสัพพพุทธาพราปตาปัจจิกานันจะยังพารังอาหลานตานันจะตชนะรักขังพัทมิสสปโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจจิกานันจะยังพารังอาหลานตานันจะตชนะรักขังทมิสปโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สดสรรยายพระพุทธมนต์นี้ขา้าพระเจ้าขอน้อมเก้าอุทิศถวายเป็นพ,พระราชกาุศลแด่พระสมเด็จสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คารายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพสิริมงคลแก่ข้าพระเจ้าให้เกล้าค้าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันายทั้ทปทงปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอย,ยากยากจนขอขอย่่ได้มีออเกีขราพเจ้า ขอให้ข้าเจ้ามีสมาธิติ่ตั้งมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสมัสมสมาสมัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทินอีกทั้งกอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อานุทนาสาธุการในบุญกุศลนี้บวชประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุงมงคลภาพิตายอดสถีทั้งฝ่ายไทยทและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุงมงคลทั้งควท,ที่สามสิบองค์เรียนได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและนิธานุภาพอันศักดิก์สิทธิ์อำนวยผลให้ เป็นสนุมคนแก่ผู้ครบครองและบูชาทุกการเทอ